สวัสดีครับ Aom Arm jomsa วันนี้เราตื่นขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูบรรยากาศ <laughs> พี่อาร์มเพิ่งตื่น ห้องนี้เละมาก <laughs> ใส่กันเล่นกันแบบยับมาก เป็นไงครับ ตื่นแล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะครับ น้องๆหนูเห็นไหม พี่อาร์มครับ บรรยากาศดีไหมโอ้สภาพตอนตื่นยับ <laughs> ยับมาก นี่ เดินออกมาจากเตียงนะครับ มาตรงระเบียงก็จะไปเจอ วิวแม่น้ำโขง น้องๆนี่แดดออกแล้ว แดดแรงแต่ว่าอากาศเย็นมาก นี่เป็นประเทศลาวนะครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีเรือด้วย พี่อาร์มเขาบอกมีเรือด้วย ครับทางนู้นก็จะมีหมอกจางๆ สวยมาก อากาศเย็นจริงๆครับ ดูสิครับ ตัวนั้นจะเป็นแม่น้ำโขงที่มันแห้งและ จะมีเนินทรายนะครับน้องๆ อากาศดีจริงๆเลย นี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว โอ้โห สวยจัง อากาศเย็นไหมครับพี่อาร์ม เย็นเนาะ นี่จะเป็นห้องนอนของพ่อนะครับ เมื่อคืนนี้ เพิ่งจะนอนตื่นกัน เพิ่งจะอาบน้ำกันนะครับ นี่ห้องนอนยับยุยี่หมด เดี๋ยวก็เก็บเตรียมตัวไปเดินเล่นริมโขงข้างล่างนะครับ สวยมากครับ สวยมาก ฝั่งลาวเห็นไหมครับ จะมีหมอกจางๆภูเขาที่ประเทศลาว สวยมาก ภูเขายาวตามแนวริมโขงเลยอะ ข้างหน้าก็จะเป็นคนออกกำลังกายครับ ทั้งเดินทั้งวิ่ง บรรยากาศที่นครพนมดีมากๆเลยนะครับ อันนี้คุณพ่อขอแบบ confirm เลยว่าดีจริงๆ อากาศบริสุทธิ์ เย็นสบายน้ำนะ น้ำไหลเย็นๆนะระวังตกนะลูกระวังตก อย่ายืนอย่างนั้นอาร์มเดี๋ยวตกครับ ทักทายเพื่อนหน่อยครับสวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับเลยมองดูนี่การปั่นจักรยานอยู่ข้างล่างนะครับ หนูเห็นไหมนี่ อันนี้จะเป็นเหมือนถนนไว้สำหรับปั่นจักรยาน จะมีเลนคนจักรยานนะครับ แล้วคนวิ่ง เดี๋ยว พ่อจะพาน้องอาร์มลงไปข้างล่างเนาะ เราอาบน้ำแต่งตัวก่อนเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันแล้วค่อยมากินข้าวที่โรงแรมต่อ โอเค EP นี้เจอกัน EP หน้าครับผม ฝากติดตามช่องน้องอาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับ